สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moo Money Online นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตเว็บไซต์นะครับซึ่งจะเป็นเว็บเคลมนะครับผมใครสายเคลมก็สามารถเคลมได้เลยนะครับสำหรับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับ อ่าเว็บนี้ก็มีชื่อว่าเว็บ CoinPayZ นั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครสามารถสมัครได้เลยนะครับผมอีเมลที่เราใช้สมัครนะครับผมขอแนะนำนะครับเป็นอีเมลที่เราสมัครกระเป๋า Faucet Pay นะครับซึ่งกระเป๋าตัวนี้ก็จะเอาไว้เก็บเหรียญนะครับในรูปแบบของซาโตชินะครับผมนี่นะครับก็จะประมาณนี้ <coughs> นะครับ อ่าก็จะเก็บประมาณนี้นะครับแล้วก็ เอาอีเมลนะครับไปสมัครเว็บไซต์ตัวนี้ได้เลยนะครับผม พอเพื่อนสมัครเสร็จแล้วนะครับก็ล็อกอินเข้ามาหน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าแรกของเขาเว็บไซต์ตัวนี้ก็เปิดมาค่อนข้างนานแล้วนะครับเดี๋ยวเว็บใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะลงอาทิตย์ละประมาณหนึ่งถึงสองเว็บไซต์นะครับซึ่งผมจะอาจจะไม่ลงบ่อยเนาะเพราะว่าเว็บที่ผมได้เอามา ให้เพื่อนๆได้ทำนะก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆเคลมไม่ทันกันนะครับ โอเคก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆไปที่ขีดสามขีดด้านบนนะครับแล้วก็ไปที่ตัวของ Daily Bonus ก่อนนะครับตัวนี้ก็จะรับทุกวัน นะครับ อาจจะเป็นการรับทุกวันนะครับถ้าสมมุติว่ายิ่ง ล็อกอินได้เยอะนะครับเปอร์เซ็นต์การเคลมหรือว่าพลังงานตรงนี้ นะครับหรือว่าประสบการณ์ตรงนี้ก็จะเยอะตามไปด้วยนะครับแต่ถ้าใครพลาดล็อกอินไปหนึ่งวันนะครับเขาจะรีเซ็ตเป็นศูนย์ใหม่นะครับก็เริ่มเก็บวันใหม่ตรงนี้ก็เหมือนผมนะผมพลาดล็อกอินไปผมก็ต้องมาเริ่มใหม่นะครับผม โอเคก็วิธีการก็คือแก้ captcha ตรงนี้นะครับตัวที่กลับหัวนะกดตัวที่หงายท้องนะครับผมแล้วก็กดเคลม ประมาณนี้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาล็อกอินอีกทีหนึ่งนะครับทุกๆเจ็ดโมงหรือแปดโมงเช้าของประเทศไทยนะครับโอเคทีนี้มาดูในส่วนต่อไปนะครับ การทำ faucet ตรงนี้ก็ น่าจะทำทุกๆห้านาทีนะครับถ้าเขาไม่เปลี่ยนเวลานะเดี๋ยวผมจะลอง test ดูก่อนว่าทุกๆกี่นาทีนะครับ ก็ครั้งหนึ่งก็จะได้อยู่ที่ประมาณห้าสิบ นะครับห้าสิบเหรียญ แล้วก็ เราต้องมากดตรงนี้นะครับ collect your reward ตรงนี้นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับทีนี้เรามาดูตัวเลขตรงนี้นะครับเจ็ด สาม สี่ให้เรากด อ่าเจ็ดแล้วก็สาม แล้วก็สี่นะครับแล้วก็เลือกตัวที่ อ่าหัวทิ่มนะครับหัวทิ่ม แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างกดคำว่า boost ได้เลยนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับแล้วก็ถัดไปนะครับเราก็จะมากดอีกทีหนึ่งประมาณห้านาทีนะครับระหว่างรอเราก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้นะครับอย่างเช่น พี ดี ซี นะครับ พี ซี ก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับ พี ที ซี ก็ตรงนี้ครับผมแนะนำให้ทำทั้งหมดเลยนะครับ ในแต่ละเว็บไซต์หรือว่าในแต่ ในเว็บไซต์ ที่เพื่อนๆมีอยู่นะ สมมุติว่ามี สิบ ตัว สิบ เว็บไซต์ก็ทำให้หมดเลยนะ เพราะว่าตรงนี้ง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็ได้รับเหรียญ ดีที่สุดแล้วนะครับผมก็อาจจะลองลงมาจาก short link นะครับ short link ก็จะได้มากที่สุดนะครับ โอเค กดเข้าไปเลย ดู สิบ วินาทีเราก็จะได้อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบ หรือ สามสิบ เหรียญนะครับผม ก็จะมีการนับถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ กด verify ด้วยนะครับผมตรงนี้ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปิดหน้านี้ไปได้เลย อ่าเหรียญเขาก็จะเด้งมาให้เราแบบนี้นะครับ โอเค ก็สามารถทำให้หมดได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนต่อไปนะครับ short link อ่าตรงนี้ก็จะได้รับเหรียญค่อนข้างเยอะนะครับต่อลิงก์นะ อย่างเช่น เอ่อเราทำหนึ่งลิงก์นะครับ สมมุติเราทำหนึ่งลิงก์ตัวนี้เราจะได้หนึ่งร้อยเหรียญนะครับผม ก็ลิงก์หนึ่งจะทำได้หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ แต่บางตัวก็ทำได้สองครั้งนะ บางตัวก็ทำได้ห้าครั้งก็ขึ้นอยู่กับความยากและง่ายนะครับ ก็กดคลิก here to continue นะครับ หลังจากนั้นก็กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มาแก้แคปชั่นตามที่เขาบอกไว้นะข้างบนนะครับ ก็เป็นรถยนต์ นะประมาณนี้ กดคลิก here to continue ต่อนะครับ แล้วก็รอประมาณ หก วินาที เขาจะ โชว์คำว่า get link ด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่ก็กด get link ได้เลย อ่าก็จะประมาณนี้ เราก็จะได้รับเหรียญนะครับผม หนึ่งร้อย เข้ากระเป๋าของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็มาดูในส่วนของ quest ประจำวันตรงนี้นะครับ quest ประจำวันตรงนี้ก็ ถ้าใครทำ ยี่สิบ faucet เสร็จนะครับ ประมาณ ยี่สิบ ครั้ง ก็จะได้รับเหรียญ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็จะได้พลังงานนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันทำ faucet สิบ ครั้งนะครับ ก็จะได้รับเหรียญ ห้าสิบ แล้วก็จะได้พลังงาน ห้า อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองเข้ามาทำได้เนาะ ตรงนี้ก็จะรีทุกวันนะ ทุก เจ็ดโมงเช้า ของประเทศไทยเนาะนะครับ โอเค ก็ทีนี้มาดูในส่วนของ Account ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ Referral ตรงนี้ นะครับ มีเพื่อนหลายคนถามนะครับว่าทำไมผมได้เหรียญเยอะจังนะครับผม บางตัวมันก็บางเว็บไซต์ก็ได้น้อยนะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับค่าคอมมิชชั่นนะครับผม อย่างเช่นเพื่อนๆนำลิงก์ตรงนี้นะไปให้เพื่อนๆสมัครนะครับ แล้วก็ เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นหรือว่า จากที่เพื่อนเคลมนะครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อการเคลมหนึ่งครั้งนะครับ ก็ถือว่ากำลังดีนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ถ้าประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มันอาจจะน้อยไปนิดหนึ่งนะครับผม ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเอาลิงก์ไปเชิญเพื่อนได้นะครับผม โอเค ทีนี้มาดูในส่วนการถอนนะครับ สุดท้าย การถอนตรงนี้นะครับ การถอนก็จะมีหลายกระเป๋ามากนะครับผมก็ที่ผมแนะนำจริงๆก็เป็น Faucet Pay ดีกว่านะครับ เพราะว่าสะสมไว้เยอะๆ แล้วก็ถอนทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถอนตัว Dogecoin แล้วกันนะครับ เดี๋ยวลอง test Dogecoin ก่อน Dogecoin ก็จะประมาณนี้ ผมมีอยู่ประมาณ สองแสน นะครับผม สองแสน ก็จะได้เหรียญ Dogecoin อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า นะครับ ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดศูนย์สี่ นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น wallet or Faucet Pay email address ก็คือใส่ที่อยู่ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น Faucet Pay ตรงนี้ก็ได้นะครับผม อ่าโอเคครับผมทีนี้เราก็ใส่อีเมลที่เราสมัครกระเป๋า Faucet Pay นะครับพอเสร็จปุ๊บนะครับก็กดคำว่า withdraw ตรงนี้ได้เลย เขาก็จะขึ้นให้เราตรวจสอบรอบหนึ่งนะครับผมตรวจสอบว่าอ่าถูกต้องไหมนะครับ จะได้เหรียญเท่าไหร่นะครับ ยี่สิบเก้า อะไรประมาณนี้ แล้วก็เข้ากระเป๋าอ่าอีเมลตัวนี้นะครับ กระเป๋า Faucet Pay ที่เป็นอีเมลตัวนี้ อย่าใส่อย่าใส่ผิดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอ่ามันจะไปเข้ากระเป๋าคนอื่นนะครับผม โอเค ก็กด confirm อ่าเรียบร้อย ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับผม coin has been sent to your account นะครับ เขาก็จะส่งให้เราทันทีนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่จ่ายทันทีรวดเร็วนะครับ ไม่ต้องรอเลยนะครับ วิธีการเช็คก็คือไปที่กระเป๋า Faucet Pay แล้วก็ไปที่รูปหัวคน แล้วก็ไปที่ Dashboard นะครับ กด refresh หนึ่งครั้งนะครับ โอเค แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ผมก็เข้าทันที receive from นะครับ อ่า amount ตรงนี้นะครับ ผมก็ receive from ก็คือรับมาจากไหนนะ รับมาจากเว็บไซต์ CoinPayZ นั่นเอง แล้วก็อ่าอยู่รู้สึกว่าจะโดนค่าธรรมเนียมไปนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรก็นิดเดียวนะครับผม ก็ได้มาประมาณได้มาประมาณ ยี่สิบแปดจุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ เหรียญ Dogecoin นะครับผม ก็อยู่ที่ประมาณ อ่า เจ็ดสิบ ประมาณ เจ็ดสิบ บาท เจ็ดสิบแปดสิบ บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็ยังเล่นได้ตามปกตินะครับสำหรับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ผมก็แนะนำให้เป็นเว็บไซต์ตัวเก่าๆไปก่อนนะ เพราะว่าตัวใหม่ๆนะครับ ค่อนข้างจะเล่นยาก แล้วก็ขั้นต่ำการถอนค่อนข้างสูงเนาะ มันก็อาจจะทำให้เพื่อนท้อนะครับ เวลาเวลาถอนหรือว่าเวลาเคลมนะครับ ผมก็ยังไงก็ลองเล่นกันดูนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ